เสือไม่กินเนื้อเสือชั้นใด ทนายก็คงไม่อยากรบกับทนายฉันนั้น ความขัดแย้งระหว่างสองทนายความคนดังแห่งยุคจึงปิดฉากดื้อๆด้วยการเจรจาหน้าบัลลังก์ศาล ทนายคู่กัดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด และทนายเดชา นายเดชากิติวิทยานันท์ต่างยอมงอ แทนที่จะยอมหัก เปิดปากขอโทษซึ่งกันและกันต่างยอมให้อภัยกัน แล้วตกลงร่วมกันถอนคดีจากทุกศาลทุกสน.รวมถึงคณะกรรมการมารยาททนายความ พร้อมประกาศว่าจากนี้จะจับมือกันช่วยเหลือสังคม โดยอ้างว่าศาลก็สนับสนุนให้ทั้งสองนำความรู้และประสบการณ์ไปช่วยคน ดีกว่าจะมาฟ้องกันไปมา ซึ่งไม่ได้อะไรขึ้นมา จับกระแสกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังแต่อย่างใด ที่ทนายตั้มกับทนายเดชาไม่ลุยกันให้แตกหักไปเลย ตรงข้ามต่างแสดงความยินดีที่ happy ending ลงได้ จริงๆแล้วคู่นี้ถือเป็นมวยถูกคู่ เพราะเพจสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน มีผู้ติดตามกว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่น คน ขณะที่เพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชา มีผู้ติดตามกว่า เก้าแสนแปดหมื่น คน จำนวนกองเชียร์อยู่ในระดับสูสีดูดีกันในด้านฝีปากก็นับว่าเป็นทนายปากกล้า ปากจัดทัดเทียมกัน พร้อมจะฟาดใส่ บูลลี่ เยาะเย้ย ถากถางกันแบบไม่เกรงใจ ที่สำคัญต่างก็มีโหมดพร้อมจะทิ่มจะแทงกันทุกเวลา หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเปิดช่องให้ ซึ่งที่มาของความขัดแย้งก็เกิดจากการถือหางเล่นพวก ตัวคู่ปัญหาจริงๆแต่แรกเป็นทนายตั้มกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดยนายอัจฉริยะขุดคุยเปิดโปงทนายตั้มแบบเอาตายเล่นเอาทนายตั้มต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีปลอมแปลงเอกสารและเบิกความเท็จในการว่าความช่วยเหลืออดีตนางเอกเอมี่อาเมเรียจาคอบจำเลยคดีค้ายาเสพติดจนนางเอกคนดังจากละครธิดาวานรหลุดพ้นข้อกล่าวหาตอนนี้ก็เพ่นหนีไปตั้งหลักต่างประเทศเรียบร้อยจากนั้นไม่ว่าทนายตั้มกับอัจฉริยะขยับทำอะไร อีกฝ่ายก็จะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ ปากก็จิกกัดกันแสบๆคันๆ เรียกทั้งแสงทั้งเสียงซีดซาดจากบรรดา เอฟ ซี โดยทนายเดชาประกาศตัวชัดว่าเป็นเพื่อนอัจฉริยะแล้วโดดร่วมวงคอยทิ่มคอยตำทนายตั้มพร้อมเคยเตือนดุดุว่าอย่ามาปีนเกลียวทนายรุ่นพ่อแต่ทนายตั้มก็ไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมันเขามีทนายรณรงค์นายรณรงค์แก้วเพชรเป็นพวกแต่ตอนนี้ทนายรณรงค์ก็โดนน็อกไปแล้วถูกลงโทษห้ามว่าความหนึ่งปีโดยอัจฉริยะอ้างว่าเป็นผลงานของเขาแต่จุดเดือดจริงๆปะทุขึ้นช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อทนายตั้มดับเครื่องชนเปิดโปงทนายเดชามีเจตนาไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลจำนวนถึง ยี่สิบ ล้านบาทแลกกับการไม่เปิดคลิปหลักฐานถุงดำครอบหัวผู้ต้องหาทนายเดชาโกรธจัดถึงกับด่าทนายตั้มกลางรายการโหนกระแสว่าหมาขี้เรื้อนส่อว่าจะขัดแย้งกันหนักถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอย่างไรก็ตามเมื่อทั้งสองเกียร์เสียกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูไปแล้วเช่นนี้ย่อมเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ความจริงจะไม่ได้รับการพิสูจน์อุตส่าห์กระชากลากใส่กันขนาดนั้นทั้งนี้สงครามระหว่างสองทนายได้ปรากฏเป็นคำทำนายทายทักไว้ก่อนแล้วจากสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยสินแสเข่งตรวจดวงชะตาแล้วฟันธงฉับๆคนทั้งสองเหมือนฟ้าส่งมาเกิดให้ฆ่ากันแต่ถ้าเกิดลดละความขัดแย้งแล้วจับมือสามัคคีกันได้แล้วก็อภิมหาทรัพย์จะบังเกิดร่ำรวยเป็นพันล้านน่าสงสัยว่าทนายตั้มและทนายเดชาจะเคยเห็นคำทำนายนี้มาก่อนหรือไม่ทีมข่าวถอนหมุดข่าวรายงาน